สิ่งที่กำลังจะพูดไม่ใช่เป็นการแช่ง แต่เป็นการเตือนนะคะ น้องอายุ 35 ปี น้องมาด้วยอาการเหมือนจะมีไข้ แล้วปัสสาวะเหมือนมีน้ำ เหมือนน้ำล้างเนื้อ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันเหมือนแบบ คือเยี่ยวมันเหมือนแบบจางๆ มันไม่ใช่สีเหลือง แล้วไม่ใช่สีแดง สีเหมือนน้ำปลาจางๆ
ใช่
ลักษณะของน้องเนี่ย พี่รู้เลยว่าน้องเผชิญอะไรก่อนมา น้องถึงเป็นแบบนี้ ข้อแรกน้องกินน้ำน้อย ถูกต้องไหม
ใช่
ข้อ 2 น้องนอนดึกใช่ไหม ข้อ 3 น้องทำงานเก่งมากใช่ไหม ข้อ 4 ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเพื่อจะบูสต์ตัวเองใช่ไหม ถ้าพี่จะอธิบายให้น้อง
กาแฟ
กาแฟ เครื่องดื่มชูกำลังอะไรก็แล้วแต่ บลา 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 แต่สิ่งเหล่านั้นน่ะมันทำให้เราทำงานได้ แต่หนูอย่าลืม คนมันก็เหมือนร่างกายมนุษย์ มนุษย์เนี่ยมันเหมือนอะไร มันเหมือนเครื่องยนต์ หนูรู้ว่าหนูขับรถยนต์ เอ้า น้ำมันจะหมด หนูก็เติม ถูกไหม แต่หนูอะไม่เคยเปลี่ยนแม้กระทั่งน้ำมันเครื่องตัวเองเลย น้ำหนูกินกี่ลิตร หนูไม่กินหรอกค่ะพี่ เพราะว่าน้ำเนี่ยขี้เกียจฉี่ ใช่ไม่ใช่ สาเหตุของการเกิดคือหนึ่ง พี่บอกว่าเนี่ย อาการที่พี่พูดมาทำให้หนูมีอาการแบบเนี้ย ใช่ แต่สิ่งที่พี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้แช่ง อนาคตหนูจะเป็นเบาหวาน ถามว่าทำไม เพราะร่างกายรถมันน็อก เครื่องยนต์มันน็อก รถร่างกายคนอ่ะมันเหมือนเครื่องยนต์ มันเริ่มจะน็อก มันส่งสัญญาณ มันพูดไม่ได้ มันมาหาผู้รู้ พี่รู้ พี่ก็จะบอกหนู พี่ทำหน้าที่ในการบอกหนูว่า พี่ไม่ได้แช่งหนูนะ ว่าหนูจะเป็นเบาหวานอนาคต เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเรารวน กินนะข้าวไม่เป็นเวลา ไม่โรคใดก็โรคหนึ่งมันก็จะมา เอ๊ะ พี่นี่แช่งหนูหรือเปล่า พี่ไม่ได้แช่ง แต่เพียงแต่ว่าพี่อยู่ตรงนี้ พี่เห็นมาหลายชีวิตหลายคน รวมถึงตัวพี่เอง พี่ก็ต้องเบรกตัวเองเหมือนกัน พี่ก็ต้องกินน้ำเหมือนกันเนี่ย พี่ก็ต้องกินน้ำเนี่ย วันละ 2 ขวดให้ได้ เพราะวันไหนที่พี่กินน้ำน้อย พี่ก็จะปวดหัว ถามว่าพี่ทำงานเก่งไหม ทำงานเยอะไหม เยอะมากเหมือนกัน มาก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  เพราะเหตุผลต่างคนก็มีเหตุผล ของพี่ก็มีลูก ตัวเองก็มีลูก รถไถคันใหญ่
ใช่ค่ะ
แต่อย่าลืมว่ารถยนต์คันเนี้ย เครื่องยนต์น่ะเขาก็ต้องการดูแล สิ่งที่หนูต้องทำก็คือหนูต้องดื่มน้ำให้ได้ 2 ขวด ปรับไลฟ์สไตล์การใหม่
ค่ะ
กลางคืนกรีดยางแล้ว กลางวันหนูก็ต้องนอน ไม่ใช่ว่าไปทำมัน ไปเอาหญ้า ข้าวโน่นนี่นั่น ไม่เอา
ค่ะ
ที่พี่พูดนี่ถูกไหม
ถูกค่ะ
เตือนกันนะคะทุกคน หลายคนเผชิญเรื่องราวแบบนี้ เข้าใจเลยค่ะว่าคุณต้องมีสิ่งที่ต้องหาเยอะมาก แต่อย่าลืมค่ะ สิ่งสำคัญคือสุขภาพเรา เป็นการเตือน ไม่ใช่เป็นการแช่ง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ กดเซฟไปบอกเพื่อนทุกคนเลยค่ะ